สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoCraze Garage อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะไฟฟ้าใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max EV รถรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของ Isuzu ในการเข้าสู่ตลาดรถกระบะไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยมาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ภายนอกของ Isuzu D-Max EV มีความโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำสมัยกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความดุดันและมั่นคงในการขับขี่ ตัวรถมีสัดส่วนที่สมดุลทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการบรรทุกหนัก สำหรับสีตัวถังมีให้เลือกหลายสีที่ตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ตและความเรียบหรู ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงและแรงบิดทันใจ ช่วยให้การเร่งออกตัวเป็นไปอย่างนุ่มนวลและทรงพลัง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีความจุสูง ทำให้สามารถขับขี่ได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบชาร์จรองรับทั้งแบบเร็วและแบบชาร์จปกติ ช่วยให้สะดวกในการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบบริหารจัดการพลังงานที่ชาญฉลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและยืดอายุแบตเตอรี่ ห้องโดยสารของ Isuzu D-Max EV ถูกออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบาย เบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงรองรับการปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ติดตั้งระบบ Infotainment ครบครัน รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบนำทาง จี พี เอส และการสั่งงานด้วยเสียงทำให้ทุกการเดินทางสะดวกและปลอดภัย ด้านความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องรอบทิศทางช่วยให้มุมมองรอบคันชัดเจน ทำให้มั่นใจได้ทุกการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ Isuzu D-Max EV ยังมีฟีเจอร์ล้ำสมัยอื่นๆ เช่นระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือสำหรับตรวจสอบสถานะรถ การล็อกและปลดล็อกระยะไกลรวมถึงการตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ และการวางแผนเส้นทางการชาร์จได้อย่างสะดวก การขับขี่ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max EV ให้ความรู้สึกเงียบและนุ่มนวลแชสซีถูกปรับปรุงเพื่อรองรับน้ำหนักของแบตเตอรี่โดยไม่กระทบต่อการทรงตัว ตัวรถมีโหมดการขับหลายแบบเช่นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดมาตรฐานและโหมดสปอร์ตทำให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ในภาพรวม สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max EV ถือเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ครบเครื่องทางด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายพร้อมตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด ข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยเราจะนำเสนอข้อมูลครบถ้วนให้คุณได้อัปเดตก่อนใคร แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป